ทะเลที่นี่สวยมากค่ะ ใครยังไม่เคยมาเกาะง่ามนะคะ แอมแนะนำให้มานะคะ มาเที่ยวเกาะช้างทั้งทีก็แวะมาเกาะง่ามนิดนึง เกาะช้างเนี่ยเขาจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ เกาะง่ามจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ทุกคนออกมาจากท่าเรือปุ๊บเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะ ขับมาเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนแรกแอมก็ตกใจเหมือนกันฮะขับรถไปชั่วโมงนึงเลยเหรอ คือเกาะช้างก็เป็นเกาะที่ใหญ่มาก ขับรถมาประมาณ สี่สิบเจ็ดกิโลค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครจะมาก็เผื่อเวลานิดนึงนะคะ รถมากเลยอะ โอ้ย ดีมาก <laughs> มาเที่ยวเกาะช้างต้องมาเกาะง่ามนะคะ ทุกคนดูค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่เกาะง่ามนะคะ เกาะง่ามเป็นบรรยากาศแบบ feel สวยมาก เป็น feel แบบธรรมชาติแล้ววันนี้ความโชคดีของแอมคือแอมมาตอนไม่มีแดดนะคะ เรามาตอนช่วงฤดูฝนนะคะ ทุกคน ฟ้าเนี่ยอาจจะอึมครึมนิดนึงนะ แต่สำหรับแอมแอมคิดว่ามันดีมากเพราะว่ามันไม่ร้อนเลย แล้วก็มันแดดไม่แรง แล้วน้ำเนี่ยก็คือแบบว่าสวยกำลังดีเลยนะคะ ทุกคน ตอนเนี้ยแอมเหมือนอยู่บนเกาะส่วนตัวเลยค่ะดูดิ โอ้ยสวยมาก แล้วผู้คนก็ไม่พลุกพล่านด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเนี่ยมันไม่ใช่ high season หรือว่าช่วงที่แบบคนมาเที่ยวเยอะนะ เรามาเที่ยวกันวันธรรมดานะคะ ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เจอกับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ค่ะทุกคนที่ดูต้นไม้เยอะมากเลย เขียวชอุ่มเลยค่ะ อาจจะแบบได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เพราะว่าแอมไม่ได้ติดไมค์นะคะ แล้วด้วยความที่ว่าที่เนี่ยลมแรงมากเลย เราอะข้ามมาจากฝั่งนู้นเลยค่ะ ฝั่งที่เป็นบ้านทานตะวันรีสอร์ทนะคะ ก็คือเขาขับเรือพาเราข้ามมาเลยค่ะ แป๊บเดียวถึงเกาะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรบ้างค่ะทุกคนไป อันนี้คือบรรยากาศด้านนี้นะคะ นี่ทุกคนเงียบสงบมาก แล้วลมเย็นมาก แบบน่ามานั่งชิลๆแบบอยู่นี่ได้ทั้งวันเลยนะคะ นี่ค่ะเกาะง่ามนะคะ เป็นป้ายนะคะ นี่ ตอนนี้น้องชปเปอร์ก็เล่นน้ำอยู่นะ พี่ๆที่อุทยานเขาบอกว่า คือที่เล่นได้ก็คือโซนบริเวณตรงนี้นะคะ โซนโซนอื่นเนี่ย โซนบริเวณตรงนี้ก็คือแบบถ้าเล่นก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าหอยเม่นเยอะนะคะ แล้วก็จะมีปะการังด้วย มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย มีสะพานที่เราสามารถเดินทอดยาวไปถึงตรงนู้นได้ด้วยนะคะ สวยมาก น้องชปเปอร์ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สร้างตึก
สร้างตึกก่อกองทราย เล่นคนเดียวเหงาไหม
ไม่เหงา เพราะว่าป๊าป๊า
ไม่เหงา ไม่เหงานะคะ น้องชปเปอร์ปล่อยรองเท้าลอยไปแล้วรอบนึง
รอนู่น
โอ้โห รองเท้าลอยไปนู่นนะทุกคน
แล้วป๊าก็ตาดีจริงมากเลยอ่ะ
ใช่ป้าตาดีมาก เห็นรองเท้าด้วยแม่ยังมองไม่เห็นเลย ไปไหนกันอ่ะ ไปไหนกัน ดูเขาไปดูนู่นค่ะ เขาไปดู นั่งชิงช้าตรงนู้น <laughs> ทรายนิ่มมากทุกคน ดูดิเงียบมากเลยอ่ะ บรรยากาศดี จริงๆ แล้วแอมเตรียมโดรนมาบินเก็บบรรยากาศที่นี่นะคะ แต่เสียดายมากคือแอมไม่ได้ไปแวะขออนุญาตตรงอุทยานด้านบนคือเราไม่รู้ไง เราคิดว่ามาขอที่นี่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวแล้วอยากจะมาบินโดรนนะ แอมแนะนำนะคะ ขอได้เลยนะคะ ที่อุทยานพอเราลงท่าเรือใช่ปะอุทยานจะอยู่ฝั่งขวาเลยค่ะเลี้ยวไปขอเอาใบอนุญาตมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนแล้วขอมาบินที่นี่นะเพราะเสียดายมากเลยเวลามาแล้วมันไม่ได้บิน ถ้าจะขับไปขอเนี่ยก็คือมันไกลมากหลายกิโลมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบใครมีโดรนนะและอยากมาถ่ายสวยๆนะคะ อย่าลืมขออนุญาตกันด้วยนะคะ